ในช่วงนี้นะครับคลับสุขภาพนะครับก็สนับสนุนโดยดีสกินครับนี่ครับ
ครับ ครับ แม่
เซรั่มง่ายๆขวดเดียวนะครับไม่ยุ่งยากไม่ต้องหลายขั้นตอนไม่ต้องเลเซอร์ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องอะไรให้วุ่นวายเยินเยอะนะ
ไม่ต้องซื้อด้วยขอฟรีเลยแล้วกัน
เอาอย่างนั้นจอมยุ่งใจ
<laughs> ผมล้อเล่นนะฮะ
จอมยุ่งใจดีจังเลยจะแจกท่านผู้ชมด้วย
ล้อเล่นนะฮะก็โทรมาติดต่อได้นะครับที่หมายเลขของเรานะฮะศูนย์แปดสอง
ครับผม
ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะฮะ แปดเก้าเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าเก้า
แล้วก็ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง นะครับนะ
ครับเป็นไงครับจอมยุ่งเมนูลูกชิ้นสิงคโปร์เนี่ยหายสงสัยยังว่าทำไมเขาถึง import มาไกลจากสิงคโปร์
ถึงอวบขาวอวบซะขนาดนี้แหม
ตอนแรกผมนึกว่าจะเขียวไงเพราะขนมครกสิงคโปร์ก็เขียว
เออ เฮ้ยลอดช่องวะ
อะไรอย่างเงี้ยเราช่องสิงคโปร์ก็เขียว
<laughs> เออนะฮะก็เรียกว่าเรียกว่าเป็นเมนูที่น่ากินมากจริงนะให้เห็นแล้วแบบอารมณ์ดีนะขาวๆกลมๆเด้งๆแล้วดูสุขภาพดีมากจริง
เออ นะ ใช่
นะครับอ่ะ
กินอาหารเสร็จก็ต้องมาช่วงนี้ต่อนะครับไม่อยากให้ไขมันในเลือดสูงเนี่ย
ครับ ทำไงครับพี่ครับ
ก็ต้องหาวิธีการออกกำลังกายแต่ไอ้ครั้นจะออกกำลังกายธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ใช่รายการของหมอกอล์ฟ
อืม นี่เก๋ๆเหรอ
อ่ามันต้องมีการออกกำลังกายพร้อมกับรู้วิธีของศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวไปด้วย
โอ้โหอันนี้โหดนะเนี่ยเออนี่เขาบอกอาหารน่าทานมากต้องไปทานบ้างแหละ
นะฮะ อ่ะไปเลยครับที่ชประทุมทองครับก็ตอนนี้นะครับศิลปะป้องกันตัวที่ประกอบเพลงแล้วก็สนุกสนานนะครับออกกำลังกายได้สุขภาพแล้วก็ป้องกันไขมันในเลือดสูงด้วยเนี่ยผมก็เสนอไปเลยครับ
ควรจะไปนะฮะ ครับผมอ่ะ
Body Combat ครับ
โอ้โหผมนึกว่าเต้นบัลเล่ต์
โอ้โห อันนั้นบันเทิงไปนิดนึงนะ
<laughs> ครับ
เอา Body Combat ดีกว่าครับจะเป็นยังไงนั้นติดตาม วี ที อาร์ เลยครับ
ครับผม
ทำอะไรอยู่จอมยุ่ง
โอ้ยพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลาเลยขอเวลานั่งเฉยๆก่อนอย่าเพิ่งพูดอะไรพี่
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
ช่วงนี้ผมไม่ได้หลับได้นอนเลยพี่ผมต้องหาอะไรมาบำรุงหน้าก่อนนี่ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอาทำไมอะครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนี่ครับแค่ ดี เอ็น เอ High Series ขวดเดียวดีกว่าไหม
มันคืออะไรครับพี่ครับ
อ่า ดี เอ็น เอ High Series นะครับเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่ที่รวมสุ่มส่วนประกอบต่างๆที่บำรุงผิวพรรณไว้ครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับ alpha arbutin beta glucan นะครับคอลลาเจน
ฮะ
คิว เท็น วิตามินซี salicylic acid ที่ป้องกันการเกิดสิว รวมไปถึงเรื่องของสารที่เพิ่มความชุ่มชื้นต่างๆ ด้วยนาโนเทคโนโลยีเนี่ยรวมอยู่ในนี้ขวดเดียวครับ
โอ้โหมันดีขนาดนี้แล้วทำไมพี่ไม่บอกผมก่อนล่ะครับเนี่ย
อ่ากำลังจะบอกเดี๋ยวนี้ครับว่านอกจากจะเรื่องของลบรอยดำแล้ว ยังป้องกันรอยเหี่ยวย่นกระชับรูขุมขนแล้วก็ต้านสารอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดสิวได้อีกนะครับ
โอ้โหดีขนาดนี้ผมก็ขอเลยแล้วกันครับผมยกกองนี้ให้พี่ไปเลยฮะ
ไหนเอามาดูซิของดีๆแบบเนี้ยใครๆก็อยากใช้
อ้าว
<laughs> เป็นไงครับ
อ้าว เดี๋ยวนะฮะแล้วแล้วแล้วผมจะทำไงพี่มีอีกไหมฮะเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วครับขายดีครับ
ผมต้องใช้อย่างนี้ต่อไปเลยครับ
ครับ
โถอนิจจาชีวิตโอ้ย เบื่อจริงๆเลยทำยังไงล่ะครับเนี่ย
ซื้อครับ
อืมอารมณ์เสีย
สวัสดีค่ะสำหรับในส่วนของการดูแลสุขภาพกายนะคะ ปกติแล้วเนี่ยตุ้มก็ดื่มเป็นคนดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ รวมถึงก็จะดูแลรูปร่างในเรื่องของการออกกำลังกายด้วย ก็จะออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันอย่างน้อยๆ สัปดาห์ละ สาม วันนะคะ แล้วก็จะออกกำลังกายครั้งละอย่างต่ำก็ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ นั่นเป็นในส่วนของการดูแลสุขภาพกายนะคะสำหรับสุขภาพใจค่ะ ก็จะพยายามทำตัวเองนะคะ ให้ไม่เครียดค่ะ ก็พยายามมองโลกในแง่บวกเข้าไว้นะคะ รวมถึงก็พักผ่อนจิตใจด้วยการอ่านหนังสือค่ะ ก็จะช่วยทำให้จิตใจเราสงบได้ในระดับหนึ่งนะคะ นั่นเป็นการดูแลทั้งสุขภาพกาย และก็สุขภาพใจของตุ้มนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามเคล็ดลับดีๆแบบนี้ การดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจได้เลยค่ะ ที่รายการคลับสุขภาพแห่งนี้นั่นเองค่ะ
คลับสุขภาพสวย
แล้วก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงคุยคุยคลับนะครับ อย่างที่บอกกันตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสาวสวยสาว สามพัน ปีเลยนะครับ มานั่งแชร์ไอเดียเรื่องของสุขภาพกับพวกเรานะครับ พร้อมกันแล้วนะครับ ขอต้อนรับพี่ดี้ชนานานุตาคมครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นี่เลย
พี่ดี้ครับเป็นไงครับตอนนี้นี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เป็นแขกรับเชิญให้กับเรา แล้วก็
ค่ะ
สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
สุขภาพนะคะ ตอนนี้โดยทั่วไปเนี่ยนะคะดีค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรยิ่งช่วงนี้เข้าพรรษาใช่ไหมคะ
อืม
ก็งดเหล้าเข้าพรรษาด้วย และช่วงนี้นะคะสิบวันนี้ยังรับประทานเจอีกค่ะ ก็
โอ้โห
อ
รู้สึกว่าสดใสืเต็มที่นะคะ
ม
แต่ว่าที่จะไม่ดีก็คือกระดูกสัน
กระดูกหลัง
โอ
หลังค่ะ
เนี่ยจอมยุ่งรู้ไหมพี่ดี้เนี่ยให้เกียรติกับรายการเรามากเลยเพราะว่าเธอเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลด้วยเรื่องของปวด
้อะ ครับ ครับผม อืม
ค่ะ
หลังเนี่ยก็อุตส่าห์
อืม
ค่ะ
มาเป็นแขกรับเชิญให้กับท่านผู้ชมของเรา
โอ้น่ารักมากๆเลยนะขอบคุณพี่ดีจริงๆนะฮะ
ค่ะอยากมาค่ะค่ะ
แล้วหลังตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ตอนนี้ก็คือว่าต้องระวังให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเอ่อเอ่อกระดูกหมอนรองกระดูกข้อสุดท้ายข้อที่ห้ามันเสื่อมจนเกือบจะหมดแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่ามันไปมี ก้นกบค่ะกระดูกก้นกบรองไว้แบบไหนไม่ทราบมัน
ครับ
ครับ
เลยไม่ต้องผ่าแต่ก็ต้อง
โอ้
อ๋อ
ระวังหลังค่ะ
อ๋อต้องระมัดระวังเอาไว้นะเรื่องสุขภาพนะ
ระมัดระวังค่ะ
นี่ถามหนึ่งว่าทำไมถึงได้หุ่นดีซะขนาดนี้ครับของเพรียวมากจริงนี่มีเคล็ดลับยังไงบ้างครับพี่ดี
ก็ไม่ได้ผอมเพรียวนะคะก็มีน้ำมีนวลนะคะมีเนื้อมีหนั่งนะคะ
นี
อ่า
เพราะว่า
อ่า
มีน้ำมี
เพราะว่า ลดลดอาหารอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามี
ครับ
ครับ
ความรู้สึกว่าด้วยวัยเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบว่าอุ้ยลดความอ้วนแบบไม่ทานนะคะแต่แต่ว่าพี่ดี้นี่เป็นคนที่มีความคิดตรงข้ามกับคนอื่นนะคะ
ฮะ ครับ
ครับ
กลับมีความรู้สึกว่าด้วยวัยเนี่ยร่างกายเรายิ่งเสริมสร้างอะไรเองไม่ได้แล้วอาหารนะคะที่จะเป็นตัวช่วยเราที่จะไปซ่อมแซมส่วนืที่
ครับ อ ม
อืม
สึกหรอ
ครับ
สึกหรอของร่างกายนะคะก็คือจะรับประทานค่ะ
ก็ยังรับประทานอยู่แต่ว่าเลือกรับประทานอะไรที่เป็นประโยชน์มากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ที่มีประโยชน์มากขึ้นค่ะแล้วก็รู้ตัวเองว่าระบบย่อยนะคะของผู้หญิงอายุ สี่สิบ อัพใกล้ๆห้าแยกปากเกร็ดเนี่ยนะคะ
ครับ
ระบบย่อยมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะคะจะมาทานเยอะๆแบบบุฟเฟ่แบบสมัยก่อนเนี่ยหรือว่าพิซซ่าทีละถาดหนึ่งก็ไม่ได้แล้วก็คือ
ฮะ ครับ ทานกันทีละถาดเลยครับพี่
ทานเยอะมากค่ะ
โอ้โห
ก็จะต้องแบ่งเป็นมื้อเล็กๆสัก สามสี่ ชั่วโมงทานทีค่ะแต่ว่ารับประทาน
เดี๋ยวยุ่งบอกทีละถาดที่จอมยุ่งทานได้ทั้ง
อืม
EFM หรือเปล่า
โอ้ผมทานสองสองชิ้นก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ
รับประทานจริงๆค่ะ
แน่นมากโอ้ยต้องถามคุณพี่พี่ดีหน่อยว่าตอนนี้คือแบบว่าอย่างการเลือกรับประทานอาหารครับ
ครับ
ค่ะ
เมนูอย่างมื้อหนึ่งเนี่ยทานอะไรบ้างครับ
เอาอย่างนี้นะคะตั้งแต่เช้ามานี่นะคะเป็นคนที่ตื่นเช้า
ครับ